สวัสดีกาเตอ้วนมนก็ อ้วนแต่ตั้งกุนก็ปกตั้งตรงละมอย มือก็ปกตาอู้หามปกคำเบียมูตาอู้มูกลนกันแล้วจุกต้นห้ามกำระมู วุดปลายปลายต่อกลากาเตต่ออ้วนตั้งกุนปกตั้งบนละมอยก็ต้นมันก็มันเล่าเลยอ้วนตั้งกุนนะเอ้ยยองปเรียงทั้งควานยังเยอะอ้วนใต้มองซ้ำเนี่ยกำลังอะเยอะละใต้มองกำลังอะวุดวุดปลายปลายโดดโดดมองเจ้ามองมูป้าเงิน ไปเจ้าเกตเติ้งมอนห้าหกเวทห้าเยอะละเกตเติ้งมอนละตัดตอนตัวมอมอในเลย เดินมนต้อยมนปุยไอ้ใหญ่นกปานกปุยบอกเดินมนตะมอยโคลนมงหมูนกโก ลองแมวเสียงบูเดินปุยไอ้ปุยใหญ่นกปุยปุยแต่เลี้ยงเกตุน เกตหาวเวทหาตักตัวมาตัวปลอน เอ้ยยาระคนนอกละเลยตักไม่ปัวมาลอนละ ปเรียงเดินกวนเล่นเจ็ดโลกได้ห้ามลังตอยละ
แจกตอนอารง ลืมหก้ามนมัวยีสมอต้อยสวักยักแลงอาตาเลียงเปรียงกุนหก้ามันก็แต่ปตอน MAU หกุมเปรียงเก่งกาหก้ามนมัวมันเลิงต้อยซ้ำสเลิงอสุนต้อยก็จานกลุนตะมองเพื่อรง ชะก็สมะหกะปองกุมก็หก้าวกุนดังแรงหวยตึกกำลังต้อยแต่ปตอนเลิงตบปองกุ้มหลาง ไม่ปตมตบปองกุ้มตีโมกเรซีกุนหก้าว NTF กอมตีหมอกรึบเรกมินดึงปองกุ้มเฟดเร CEFU โตต้อยอาจารย์ตะมองนึมกำระ ลืมกมินเดิงเย่ดึงกวนมันนึมตะมองปะดอก็เคลโก้ละมือโนโก นึมประมุตะมองก็ปเรียงบ่ละลมเพราะว่าแม่เติงเยี่ยสัง ก็พุ่งเรดิโมคราซีสัมปอระ แค่แกซึ่งตัวนุตละเวมูมูเพิ่มด้วย เพิ่มเย่ก็เย่อึบถึบปะก้างร่างกระมองก็มีเดินกำลังเลยนึม
สำหรับเรื่องราวของงานวันรำลึก ชนชาติมอญครั้งที่ 67 จัดขึ้นปีนี้ที่บ้านหนองดู่จังหวัดลำพูนนะครับสำหรับในปีนี้ก็คงจะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้ต่อไปก็จะขอ นำสถานการณ์ของทางกองทัพภาคมอญใหม่นะครับที่ขณะนี้ก็ยังมีการเจรจาเรื่องเขตการปกครองของรัฐมอญ จากรัฐบาลพม่าอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ ก็พอดี ได้มีคณะของทาง พลโทโทมนนะครับที่เป็นประธานกองทัพภาคมอญใหม่เนี่ย ก็ได้รับเชิญจาก คณะ ชาวมอญที่อยู่ทางประเทศไทยเนี่ยนะครับมาเล่าแล้วก็สรุปสถานการณ์ ให้ฟังก็ลองเชิญฟังดูร่วมกัน
แม่โดยเอาจีรุกมาละเดโตแต่ตัว แม่มันนานเลยเดเวกูเดบลางโมได้ทำนะเดชอบมองนะ ถ้าเบแม่ดิโมคราซีรามเลยเชื่อกูเดจะไม่นั่นนี่ตับนี้ดิ เดชอบ ជីទៅអត់លេតែបេគួនកោហឡាយភូមិឡាជីមចាហរ៉ាអីក៏គួនកោហឡាយក៏គោក៏តមុនតំសាយនេះគួយសៃមីដេងវ៉ានចោះមេយកប្លន់គួយហាមនងលេមូរីបេហាមគេប៉ាសេនេះវ៉ាត់ម៉ងលេឆាគេកោហឡាយក៏តបចោះហរ៉ាមេតបងងើក៏
คือจริงๆอ่ะ ถ้าถามว่าความเป็นไปได้ขนาดไหนเนี่ยถ้าถามรัฐบาลพม่าพม่าคงไม่ยอม เพราะฉะนั้นคือตอนนี้กลุ่มอย่าง NLD เนี่ยองซานซูจีเขาก็เห็นด้วยอย่างที่พวกพรรคทั้งหลาย NSC ตรงนี้กำลังตั้งรวมตัวกันอยู่แล้วองซานซูจีก็ยอมมีพม่าหลายๆกลุ่มต่างๆที่พม่าก็น่าจะยอม เพราะว่าทุกคนทุกท่านเนี่ยทุกกลุ่มเขาเห็นว่าถ้าจะแบ่งรัฐมาแบ่งไม่แบ่งให้รัฐใครรัฐมาเนี่ยประเทศชาติในพม่าเนี่ยกลุ่ม ชาติพันธุ์เนี่ยไม่มีการสงบแน่นอนเพราะฉะนั้นน่าจะคืนให้รัฐใครรัฐมันมากกว่าทุกหลายกลุ่มเนี่ยพม่าก็เห็นด้วย
ก็ที่ผมมีเนี่ยที่ผมถามนี่ก็คือว่า ไอ้ความคิดของเราแต่ละกลุ่มไม่ว่ากะเหรี่ยงไทยใหญ่เนี่ยเราต้องการแบบนี้เราต้องการเป็นรัฐรัฐรัฐขึ้นกับรัฐบาลกลางแต่ที่ผมถามว่าการที่ทางพรรคหรือทางกลุ่มเนี่ยได้เจรจากับพม่ามาแล้วบ้างเนี่ย มันมีทางที่จะเป็นไปได้ไหม
นี่จะทำมานฮะ
เดี๋ยวต้องมา
โน่ ไม่ได้อาผมไม่ได้บัว ได้แต่ชอบ กูเขาก็ตบจอที่เดินญาณ
ญาณ
ญาณที่จะเลยเดินบัวดีโมคราซีนะเดินว่าบ่อที่ลงบัว
ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนเนี่ย
ตอนไปต้อยนึกว่าเดินลอยหมดเริ่มจานอเมริกันญี่ปุ่นเนี่ยกลุ่มชาติกับปูเลยมันที่เพลงของเขา นี่ตัวของเขาเนาะก็โคมาเดินนบ่เดินนบ่มาดีโมคราซีก็กลุ่มปังเราก็
ถัดใจไปนุ่มเด้งมน ควายเกิดควาย ถัดใจไปนุ่มเด้งมน ควายแรกควายจับถัดใจไปเกิดจูตอน ปลายเปิงปลายเปิงควายใจเปิงยี่ซาซา โอ้ยเกก้าวมนแต่ปะตอนเด้งห้องซาเนี่ย